สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงใหญ่ แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางยาวเลยนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ด้านหลังความยาวอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองข้าง ข้างขวาและข้างซ้าย ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตร ความยาวลึกพอๆกันเลยนะครับ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่เนินภูเขา เป็นพื้นที่เนินสโลป เป็นพื้นที่เนินหลังเต่านะครับ สวยมากๆ น้ำไม่ท่วมไม่ขังแน่นอนนะครับ วิวก็สวยเป็นวิวเขาล้อมสวยงามมากเลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนัดชมพื้นที่จริงได้ทุกวัน และส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ มีเอกสารมีโฉนดทั้งหมดสองใบ โฉนดที่หนึ่งมีเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ สาม งาน สี่สิบหก ตารางวา อยู่ทางด้านหน้าติดกับถนนลาดยางนะครับ ส่วนโฉนดที่สองมีเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา อยู่ทางด้านหลัง โฉนดที่หนึ่งกับโฉนดที่สองต่อกันนะครับ เป็นรูปแปลงที่สวยเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรปลูกพืช หรือจะทำบ้านสวน หรือทำบ้านพักตากอากาศก็ดีเลยนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวยมากนะครับ ที่ผ่านมาในพื้นที่ก็ได้ทำการเกษตรหมุนเวียน เช่น ปลูกมัน ปลูกแตงโม ปลูกข้าวโพด ล่าสุดก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปนะครับ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ไม่ไกลจากชุมชนหมู่บ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ใกล้สถานที่ราชการอีกหลายแห่งนะครับ เช่น อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สถานีไฟฟ้าย่อย อำเภอบ้านกลาง ห้า กิโลนะครับ และส่วนแหล่งของกินของใช้ตลาดอำเภอหล่มสัก สามสิบสอง กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบ กิโล และสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อ สามสิบสอง กิโล ภูทับเบิก สามสิบสี่ กิโล ส่วนกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ แยกจากถนนลาดยางหมายเลข สองสองหนึ่งห้า วิ่งตามถนนลาดยางสลับกับถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เรียกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ